โอ้โหนู่นฮะยังกับน้ำเดือดเลย คอกปลาชะโดฮะ อยู่ไกลๆฮะเก็บภาพให้ชมกันฮะ อยู่ไกลมากๆนะฮะเห็นแม่เขาไหมฮะ นี่ อยู่กลางน้ำเลยไม่สามารถที่จะเก็บภาพ สวยๆให้ชมได้ ชมแค่บรรยากาศแบบนี้ก็พอนะฮะ นี่ฮะ เขาคงพาลูกเข้าไปแบบ กลางน้ำนะเพื่อความปลอดภัย สวยงามมากๆเลย นี่ฮะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งก็ มุมไกลๆเหมือนกันนะ ก็มีลักษณะเหมือนกับน้ำเดือดนี่แหละนะโน่น ถ้าโชคดีวันนี้จะได้เห็น ภาพใกล้ๆบ้างนะ นี่ฮะโอ้โหดูฮะ ดูกันไกลๆไปก่อน ใจเย็นๆโน่นฮะตัวแม่ เริ่มขยับเข้ามาใกล้ฮะแต่ว่ามันดูจะค่ำแล้วนะ ไม่รู้จะได้เห็นภาพตัวแม่ชัดๆหรือเปล่านะ นี่ฮะ ขยับเข้ามาใกล้ฝั่งแล้ว เดี๋ยวน้าเล็กจะพยายามเก็บภาพ ตัวแม่ให้ชมว่า ตัวใหญ่ขนาดไหน เนี่ยโอ้โหดูฮะดำมืดเลย นี่ฮะ โอ้โน่นโน่นมาแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วดูฮะ คอกปลาชะโดเห็นไหมฮะ ตัวแม่ ดูฮะตัวลายๆใหญ่ๆนะ ดูไกลๆกันหน่อย นะฮะ ลูกก็จะว่ายตามฮะนั่นนะ แม่สองตัวอยู่ตรงกลางอ่ะ นั่นนะโอ้โหนั่นนะ สวยงามมากในที่สุดเราก็ได้เห็นกันแบบชัดๆนะตัวแดงๆนี่เห็นไหม เนี่ยมาอยู่ใกล้ๆเราเลย นี่ โอ้โหดูฮะ กี่โลพี่น้องกี่โล เนี่ยดูลูกดูลูกเขา นี่ฮะ นี่ฮะแบบนี้เลย เห็นไหม นี่โอ้โหแดงๆกันแบบนี้ ชัดๆเลย นี่ฮะ สุดยอด เนี่ยเลาะ ริมฝั่งแล้วนะนี่ โอ้โหพาดูกันเต็มๆเลยฮะวันนี้ นี่ เลาะไปแล้วเลาะไปแล้วนุ่น ค่อยเลื้อยกันไปเลื้อยกันไป นะนี่ ลูกแดงๆเห็นไหมฮะ เขาใต้พงหญ้า เนี่ยตามมาดูใกล้ๆตรงนี้ น่าจะเป็นเวลาที่เขาพาลูกมาพักผ่อนแล้วล่ะนะ หากินทั้งวัน นี่ฮะ ดูกันชัดๆนะฮะ เมื่อกี้แม่เขาอาจจะตกใจน้าเล็กนิดหนึ่ง นี่ไปแล้วไปแล้ว สวยๆงามๆ สวยงามฮะ เวลาเขาพุ่งขึ้นฮะสีแดงๆแบบนี้ สวยงามมาก โหมาโผล่ตรงนี้ นะ สวยงามสวยงาม เดี๋ยวเขาจะไปโผล่ตรงไหนอีก เริ่มไปได้ไกลแล้ว โน่นฮะไปโผล่ตรงโน้น โหโน่นฮะ ยุบยิบยุบยิบไปแล้ว นี่ฮะมาโผล่ตรงนี้อีก นี่ฮะ คือตัวเริ่มโตแล้วจะดำน้ำได้นานพอสมควรนะ โน่นฮะไปโน่นโน่นเห็นไหม โน่นแม่เขาก็ แหวกว่ายอยู่ข้างล่างฮะเป็นเงาเงาอยู่ ดูนะ มันอยู่ใกล้เราเมื่อกี้เขาก็เลย ตกใจเขาก็พาลูกเขาออกไปห่างๆ นี่แหละ ธรรมชาติที่สวยงามของคอกปลาชะโดน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะ สำหรับ ใครที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นว่าปลาชะโดเขาเลี้ยงลูกอย่างไรนะ เดี๋ยวจะพยายามเก็บเอาภาพสวยๆให้ชมตลอดนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ